สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ ผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอกดไลค์กดแชร์และขอคอมเมนต์เยอะๆนะครับผม มาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้นะครับ ด้วยบทความที่น่าสนใจของเจมส์เพียร์สกันนะครับ ล่าสุดนะครับเจมส์เพียร์สนักข่าวสายหงส์คนดังจากสื่อคุณภาพอย่าง The Athletic นะครับก็ได้ออกมาเขียนบทความวิเคราะห์ความพ่ายแพ้ในเกมนัดชิงลีกครับของทีมลิเวอร์พูลจากมุมมองของเขาไว้ว่าฟอร์มของนักเตะลิเวอร์พูลในเกมนัดชิงลีกครับถือเป็นฟอร์มที่ย่ำแย่ที่สุดของสโมสรในรอบ หนึ่งร้อย ปีในเกมนัดชิงชนะเลิศรายการใหญ่ลิเวอร์พูลไม่เพียงแค่แพ้นิวคาสเซิลยูไนเต็ดในลีกครับรอบชิงชนะเลิศแต่พวกเขายังด้อยกว่าทุกด้านอย่างสิ้นเชิง ผลการแข่งขันสุดท้ายยังดูดีเกินไปกว่าที่ควรจะเป็นหลังจากตลอดเวลาก่อนหน้านี้ของซีซั่นนี้จะเต็มไปด้วยเรื่องราวดีๆแต่สัปดาห์ก่อนที่ผ่านมากลับเป็นช่วงเวลาที่น่าผิดหวังหลังชลอตพาทีมลิเวอร์พูลแพ้สองเกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกตั้งแต่คุมทีมการตกรอบแชมเปี้ยนลีกด้วยการแพ้จุดโทษต่อเปแอสเชอาจถูกมองว่าเป็นโชคร้ายแต่การแพ้นัดชิงลีกครับไม่มีข้อแก้ตัวการเล่นของทีมลิเวอร์พูลในนัดชิงชนะเลิศนั้นเต็มไปด้วยความผิดพลาดและไร้ชีวิตชีวาถึงแม้จะเป็นเช่นนั้นหากมองในมุมกว้างลิเวอร์พูลก็ยังคงนำห่างอาร์เซนอลอยู่ สิบสอง คะแนนในพรีเมียร์ลีกโดยเหลืออีก เก้า เกมซึ่งถ้าหากคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสำเร็จซีซั่นแรกของชลอตกับลิเวอร์พูลก็ยังคงเป็นช่วงเวลาที่น่าจดจำอยู่ดีแต่ความพ่ายแพ้เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเป็นความพ่ายแพ้ที่น่าอับอายที่ไม่สามารถมองข้ามได้และนี่นะครับคือสี่ปัญหาที่เจมส์เพียร์สสังเกตเห็นจากเกมนัดชิงชนะเลิศลีกครับที่ผ่านมานะครับผม ปัญหาที่หนึ่งนะครับก็คือความเหนื่อยล้าทางด้านร่างกายและจิตใจนะครับเกมการแข่งขันสองนัดที่เข้มข้นระหว่างลิเวอร์พูลกับเปแอสเชทำให้นักเตะลิเวอร์พูลหมดแรงทั้งร่างกายและจิตใจนะครับผู้เล่นตัวจริงกว่า เก้า จาก สิบ คนในเกมที่เวมบลีย์ลงเล่นทั้งสองนัดกับเปแอสเชนะครับเจมส์เพียร์สมองว่าชลอตควรหมุนเวียนนักเตะมากกว่านี้ในเกมที่แข่งกับเซาท์แฮมป์ตันและชลอตควรให้โอกาสผู้เล่นตัวสำรองอย่างวัตารุเอนโดและฮาวิเอเลียตมากขึ้นนะครับในเกมกับนิวคาสเซิลนักเตะลิเวอร์พูลดูอ่อนล้าและเฉื่อยชาแม้ชลอตยืนยันว่าไม่เกี่ยวกับความเหนื่อยล้าแต่เป็นเรื่องของการดวลตัวต่อตัวที่ทีมลิเวอร์พูลแพ้อย่างชัดเจนลิเวอร์พูลชนะการดวลทั้งหมดเพียง สี่สิบสามเปอร์เซ็ นต์และชนะการดวลลูกกลางอากาศเพียง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นิวคาสเซิลแข็งแกร่งกว่าลิเวอร์พูลยามเล่นลูกโด่งและลิเวอร์พูลตกเป็นรองอย่างชัดเจน ปัญหาที่สองนะครับเจมส์เพียร์สนะครับวิเคราะห์ไว้ว่าก็เป็นปัญหานะครับในส่วนของการขาดความคิดสร้างสรรค์แม้ครองบอลได้เยอะนะครับลิเวอร์พูลสามารถครองบอลได้มากถึง หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่สามารถสร้างโอกาสอะไรได้มากนักเลยนะครับนักเตะลิเวอร์พูลตัดสินใจได้แย่และขาดความกล้านะครับทำให้ลิเวอร์พูลมีโอกาสสัมผัสบอลในกรอบเขตโทษของนิวคาสเซิลเพียงสองครั้งเท่านั้นนะครับก่อนพักครึ่งแรกแถมกองกลางยังตกเป็นรองนะครับและเสียลูกตั้งเตะง่ายๆมากเกินไปการขาดเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ที่บาดเจ็บทำให้ลิเวอร์พูลขาดความคิดสร้างสรรค์ในการผ่านบอลจากแนวหลังนิวคาสเซิลสร้างโอกาสยิงประตูทั้งหมด สิบเจ็ด ครั้งส่วนลิเวอร์พูลสร้างโอกาสยิงได้เพียง เจ็ด ครั้งสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าลิเวอร์พูลนั้นด้อยกว่านิวคาสเซิลอย่างชัดเจน ปัญหาที่สามนะครับก็คือชล็อตถูกเอ็ดดี้ฮาวเอาชนะด้วยแผนการเล่นแม้ที่ผ่านมานะครับชล็อตมักปรับเปลี่ยนนะครับแท็กติกการเล่นของตัวเองได้ดีมาโดยตลอดแต่เกมนัดชิงที่ผ่านมาชล็อตกลับล้มเหลวนะครับลิเวอร์พูลเริ่มต้นได้แย่และยิ่งแย่ลงไปเรื่อยๆเมื่อเวลาผ่านไปโดยไม่กะโดยไม่มีการแก้ไขที่ชัดเจนนะครับอีกทั้งชล็อตยังเปลี่ยนตัวช้าเกินไปแต่ทั้งที่ตอนนั้นลิเวอร์พูลตามหลังนิวคาสเซิลถึงสองประตูก็ตามแม้ตัวสำรองอย่างเอเลียตและโจนจะสามารถลงมาสร้างโอกาสให้กับทีมได้บ้างแต่ก็สายเกินไปแล้ว ปัญหาที่สี่นะครับคือลิเวอร์พูลพึ่งพาซาลาห์มากเกินไปนะครับ แม้ซาลาห์นะครับจะโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมในซีซั่นนี้แต่เกมนัดชิงลีกครับซาลาห์กลับมีโอกาสสัมผัสบอลแค่ ยี่สิบสาม ครั้งเท่านั้นอีกทั้งเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆกลับช่วยอะไรซาลาห์ไม่ได้เลยโชต้าและดีอาร์ตฟอร์มตกอย่างหนักขณะที่นูนเยสที่ลงมาเป็นตัวสำรองก็ยิงประตูไม่ได้มีเพียงแค่เคียซ่าที่ลงมาท้ายเกมเท่านั้นที่สามารถจุดประกายความหวังให้กับทีมได้ช่วงที่ตามหลังนิวคาสเซิลถึงแม้ลิเวอร์พูลยังมีโอกาสลุ้นแชมป์ลีกแต่ความพ่ายแพ้นัดชิงครั้งนี้เป็นสัญญาณเตือนที่ชล็อตต้องแก้ไขโดยเฉพาะการจัดการทีมและการใช้ตัวสำรองให้มากขึ้นในช่วงท้ายซีซั่นนี้ทั้งหมดในนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากบทความล่าสุดของเจมส์เพียร์สนะครับส่วนตัวแล้วผมก็เห็นด้วยกับเจมส์เพียร์สทุกเรื่องเลยนะครับและเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านแหละครับคิดว่าอะไรเป็นปัญหาที่ทำให้ทีมลิเวอร์พูลแพ้เกมนัดชิงลีกครับนะครับและเป็นปัญหาที่ชล็อตควรควรนะครับแก้ไขให้ได้ช่วงท้ายซีซั่นนี้ครับ ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมานะครับ ประเด็นต่อมานะครับมาต่อกันที่ข้อมูลที่น่าสนใจจากทาง Opta Analyst กันนะครับทาง Opta Analyst นะครับก็ได้ออกมาวิเคราะห์และเปิดเผยข้อมูลที่น่าเป็นห่วงว่าปัญหาการชนะการดวลตัวต่อตัวของลิเวอร์พูลกลับมาอีกครั้งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับหลังอัตราชนะการดวลของลิเวอร์พูลลดลงอีกครั้งนะครับเกมนัดชิงลีกครับที่ผ่านมานิวคาสเซิลชนะการดวลทั้งหมด ห้าสิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ และชนะการดวลลูกกลางอากาศ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะที่ลิเวอร์พูลชนะการดวลทั้งหมด สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ และชนะการดวลลูกกลางอากาศ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นและจากผู้เล่น สิบหก สิบหก คนของลิเวอร์พูลที่ลงเล่นที่เวมบลีย์นะครับมีเพียงโคนาเต้ ซาร่า และเคียซ่าเท่านั้นที่ชนะการดวลเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Opta Analyst นะครับวิเคราะห์ต่อว่าจาก สิบ เกมที่ลิเวอร์พูลมีอัตราชนะการดวลต่ำที่สุดในทุกรายการตั้งแต่อาร์เนอร์ ชล็อตเข้ามาคุมทีม พบว่า สาม เกมนะครับที่มีอัตราชนะต่ำสุดเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนะครับรวมถึงเกมที่ลิเวอร์พูลชนะวูฟไปแบบไม่น่าประทับใจเมื่อเดือนที่แล้วก็ติดอยู่ใน สิบ อันดับแรกด้วยเช่นกันเกมแชมเปี้ยนลีกเลกแรกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่แข่งกับเปแอสเชลิเวอร์พูลมีอัตราชนะการดวลต่ำถึง สามสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งซีซั่นนี้นะครับลิเวอร์พูลชนะการดวลเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพียง สิบห้า เกมจาก สี่สิบเจ็ด เกมนะครับและชนะการดวลเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แค่ สาม เกมจาก สิบเจ็ด เกมหลังสุดในทุกรายการซึ่งทาง Opta Analyst นะครับมองว่าปัญหานี้อาจเกิดขึ้นจากการที่ชล็อตหมุนเวียนนักเตะน้อยเกินไปทำให้พลังงานของนักเตะลดลงยกตัวอย่างเช่นไลอันกาเฟนแบกแทบไม่ได้พักเลยในซีซั่นนี้นะครับส่วนโซบอสไลและแม็กอลิสเตอร์ก็ลงเล่นหลายเกมติดต่อกันนะครับแม้ลิเวอร์พูลจะนำหน้าอาร์เซนอลอยู่ สิบสอง คะแนนซึ่งเป็นข้อได้เปรียบในช่วงท้ายซีซั่นนี้แต่ถ้าหากลิเวอร์พูลยังต้องการแข่งขันกับทีมอื่นๆให้ได้ต่อไปในซีซั่นหน้าลิเวอร์พูลนะครับก็จำเป็นต้องพึ่งพานักเตะคนอื่นๆในทีมเพิ่มขึ้นมากกว่านักเตะหน้าเดิมเพียงไม่กี่คนนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากทาง Opta Analyst นะครับก็ติดตามรอดูกันต่อไปนะครับว่าชล็อตจะแก้ปัญหาเรื่องการชนะการดวลกับคู่แข่งที่ลดลงนะครับของลิเวอร์พูลได้หรือไม่และชล็อตนะครับจะกล้านะครับและยอมให้โอกาสผู้เล่นตัวสำรองได้ลงเล่นมากขึ้นหรือไม่ในช่วงท้ายซีซั่นนี้นะครับส่วนตัวแล้วผมอยากให้ชล็อตกล้าใช้นักเตะตัวสำรองมากขึ้นนะครับผม ไปกันต่อที่ประเด็นต่อมานะครับมาฟังคำแนะนำที่น่าสนใจของเจมี่คาราเกอร์กันนะครับล่าสุดนะครับเจมี่คาราเกอร์ก็ได้ออกมาให้คำแนะนำที่น่าสนใจหลังเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้เกมนัดชิงลีกครับว่าลิเวอร์พูลจำเป็นต้องซื้อกองหน้าตัวหลักที่พร้อมใช้งาน สอง คนในช่วงซัมเมอร์นี้แม้ลิเวอร์พูลอาจจบซีซั่นนี้ด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก็ตามคาราเกอร์มองว่าเกมนัดชิงลีกครับที่ผ่านมาปัญหาไม่ได้อยู่ที่ซาร่าฟอร์มตกแต่อย่างใดนะครับแต่ปัญหาก็คือกองหน้าคนอื่นๆในทีมไม่สามารถช่วยซาร่าได้เลย ช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่ผ่านมานะครับแสดงให้เห็นว่าลิเวอร์พูลมีจุดที่ต้องปรับปรุงนะครับแนวรุกขาดความรวดเร็วเขาจึงรู้สึกสงสารซาลาห์มากเพราะเขามองว่าซาลาห์ถูกวิจารณ์อย่างหนักในช่วงสองเกมที่ผ่านมาทั้งเกมที่แข่งกับเปแอสเชที่ซาลาห์ต้องเจอกับแบ็กซ้ายระดับโลกอย่างดูโน่เบนเนสและเกมนัดชิงลีกคัพที่จบลงที่ซาลาห์โชว์ฟอร์มไม่ออกเพราะเพื่อนร่วมทีมที่เป็นกองหน้าไม่สามารถช่วยเหลือเขาได้เหมือนในสมัยเยอร์เกนคล็อปที่ซาลาห์มีมาเน่และเฟอร์มิโนคอยช่วยเหลือตลอดด้วยเหตุผลนี้นะครับคาราเกอร์จึงแนะนำว่าลิเวอร์พูลต้องซื้อกองหน้าสองคนที่ไม่ใช่เป็นแค่ตัวสำรองแต่เป็นตัวหลักนะครับที่สามารถลงเล่นเคียงข้างกับซาลาห์ในซีซั่นหน้าได้นอกจากนั้นแล้วนะครับคาราเกอร์ยังเห็นตรงกันกับคนอื่นๆว่าอาร์เนอร์ชล็อตหมุนเวียนนักเตะลงสนามน้อยเกินไปนะครับเคียซ่าเอเลียตและเอ็นโดควรได้รับโอกาสลงสนามมากกว่านี้การหมุนเวียนนักเตะลงสนามน้อยเกินไปของชล็อตส่งผลทำให้ทีมลิเวอร์พูลขาดพลังงานในช่วงท้ายซีซั่นนี้เขานะครับเข้าใจเป็นอย่างดีว่าชล็อตพยายามเลือกทีมที่ดีที่สุดของตัวเองลงแข่งตลอดนะครับซึ่งวิธีการนี้ก็ทำให้ทีมลิเวอร์พูลอยู่ในตำแหน่งจ่าฝูงของพรีเมียร์ลีกแต่ในเวลาเดียวกันนะครับวิธีการนี้ก็ทำให้ทีมหมดแรงนะครับชล็อตไม่ควรใช้นักเตะชุดที่ดีที่สุดในเกมที่แข่งกับเซาท์แฮมป์ตันเลยนะครับเขาจึงอยากให้ชล็อตไว้วางใจนักเตะตัวสำรองมากขึ้นในซีซั่นหน้าเพื่อเป็นเพื่อนะครับไปให้ได้ไกลมากขึ้นในแชมเปี้ยนลีกนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นคำแนะนำที่น่าสนใจของคาราเกอร์นะครับส่วนตัวแล้วผมก็เห็นด้วยกับคำแนะนำของคาราเกอร์นะครับก็ติดตามรอดูกันต่อไปนะครับว่าในช่วงซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลจะเปลี่ยนแปลงผู้เล่นในตำแหน่งกองหน้ามากแค่ไหนนะครับและช่วงท้ายซีซั่นนี้นะครับลิเวอร์พูลนะครับที่ลิเวอร์พูลต้องลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกอีกเก้าเกมนะครับชล็อตจะให้โอกาสผู้เล่นตัวสำรองได้ลงเล่นมากขึ้นหรือไม่ก็ติดตามรอดูกันครับ และประเด็นสุดท้ายประจำคลิปนี้นะครับปิดท้ายกันที่ข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลกันนะครับโดยในวันนี้นะครับผมนำข้อมูลมาจากสองแหล่งข่าวด้วยกันแหล่งข่าวที่หนึ่งก็คือแซมแม็กควายครับล่าสุดนะครับแซมแม็กควายนักข่าวสายหงส์จากแอนฟิลด์วอทที่มีผู้ติดตามมากกว่า หนึ่งแสน คนนะครับและเป็นนักข่าวที่รายงานข่าวเรื่องฮูเลียน อัลวาเรสกับลิเวอร์พูลได้อย่างแม่นยำในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็ได้ออกมารายงานพิเศษในช่วงสัปดาห์นี้ว่าทีม เปแอสเช นะครับยื่นข้อเสนอกว่าหนึ่งร้อยล้านยูโรหรือประมาณแปดสิบสี่ล้านปอนด์เพื่อจูงใจฟานไดค์ให้ย้ายไปร่วมทีม เปแอสเช ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับหลังลิเวอร์พูลไม่ยอมทุ่มเงินค่าเหนื่อยให้กับฟานไดค์ทั้งที่อยากให้ฟานไดค์เล่นกับลิเวอร์พูลต่อไป แซมแม็กควายนะครับยืนยันว่าทีมเปแอสเชนะครับอยากได้ฟานไดค์ไปร่วมทีมจริงนะครับและกำลังเจรจากับเอเย่นต์ของฟานไดค์อยู่โดยเปแอสเชนะครับได้ยื่นข้อเสนอประมาณแปดสิบล้านยูโรก่อนหักภาษีให้กับฟานไดค์โดยแบ่งจ่ายเป็นเวลาสองปีพร้อมเงื่อนไขขยายสัญญาเพิ่มอีกหนึ่งปีนะครับนอกจากนั้นแล้วเปแอสเชยังยื่นเงินโบนัสก้อนโตให้กับฟานไดค์ได้พิจารณาอีกด้วยนะครับทำให้ข้อเสนอที่เปแอสเชยื่นให้กับฟานไดค์พิจารณาในตอนนี้นั้นมีมูลค่าถึงหนึ่งร้อยล้านยูโรหรือมีมูลหรือมีมูลค่ามากถึงแปดสิบสี่ล้านปอนด์นะครับโดยข้อเสนอนี้อยู่บนโต๊ะของฟานไดค์แล้วแซมแม็กควายนะครับยังให้ข้อมูลอีกว่าฟานไดค์มองว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาแต่อย่างใดนะครับแต่ปัญหาตอนนี้ก็คือฟานไดค์รู้สึกว่าลิเวอร์พูลไม่ได้ให้ความเคารพหรือให้เกียรติเขาเลยนะครับหลังการเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่ยังคงยืดเยื้อจนทำให้ฟานไดค์ต้องพิจารณาตัวเลือกอื่นๆที่เขามีอยู่นะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข้อมูลจากทางแซมแม็กควายนะครับก็ติดตามรอดูกันต่อไปนะครับว่าเรานักข่าวสายหงส์ระดับ tier หนึ่งนะครับรวมถึงโรมาโนและเดวิดออนสตีนจะว่าอย่างไรกันบ้างกับข้อมูลชุดนี้ของแซมแม็กควายนะครับผม และแหล่งข่าวที่สองนะครับก็คือโรมาโน่ครับโรมาโน่นะครับก็ได้ออกมาเปิดเผยผ่านคลิปในช่องของเขาว่าลิเวอร์พูลนะครับกำลังพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเซ็นสัญญากับอเล็กซานเดอร์อิซัคนะครับขณะที่อาร์เซนอลก็มองว่าอิซัคเป็นเป้าหมายหลักของพวกเขานะครับ ลิเวอร์พูลนะครับยังคงต้องการตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคอยู่นะครับและลิเวอร์พูลได้ติดต่อกับเอเย่นต์ที่ใกล้ชิดกับอิซัคไปแล้วนะครับ ดังนั้นนะครับทั้งลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลนะครับจึงยังสนใจในตัวของอิซัคในเวลานี้อยู่นะครับสำหรับอาร์เซนอลแล้วนะครับอิซัคคือเป้าหมายสูงสุดของพวกเขาอย่างแท้จริงแต่สำหรับลิเวอร์พูลนะครับอิซัคเป็นหนึ่งในชื่อที่พวกเขากำลังพิจารณานะครับท่ามกลางบรรดานักเตะตัวเลือกอื่นๆนะครับนี่ก็เป็นข้อมูลจากทางโรมาโน่นะครับผมก็รอดูกันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอซื้ออิซัคในช่วงซัมเมอร์นี้หรือไม่นะครับหรือลิเวอร์พูลจะยื่นซื้อนักเตะกองหน้าที่เป็นตัวเลือกอื่นๆนะครับเรื่องของอนาคตนั้นนะครับก็ยังคงไม่มีอะไรแน่นอนในเวลานี้นะครับแต่ที่แน่ๆในตอนนี้ก็คือลิเวอร์พูลยังสนใจอิซัคอยู่นะครับและได้ติดต่อกับเอเย่นต์ของอิซัคไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมโรมาโน่ confirm เรื่องนี้ด้วยตัวเองเลยนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ